เลนส์ AVA เป็นเลนส์ที่สามารถสร้างรายละเอียดของความต่าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แปลว่าจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คุณสั้นมากขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์สาม แปลว่าละเอียดกว่าเดิม ยี่สิบห้า เท่าตัว นี่คือเทคโนโลยี นี่คือนวัตกรรม Vision R แปดร้อย กับเลนส์ AVA เป็นเทคโนโลยีใหม่ น่าจะเพิ่งเข้ามาในในปีนี้ได้มีโอกาสได้รู้จักได้สัมผัสได้ใช้ เป็นที่น่าตื่นตะลึงมาก เพราะว่าของเดิมเนี่ยเลนส์ Varilux ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันตอบสนองทุกสิ่งที่ผมต้องการหมดแล้วอย่างที่ได้เล่าไปแล้วว่า สอง ปีที่ผ่านมาเป็นยังไง เลนส์ AVA เป็นเลนส์ที่สามารถสร้าง รายละเอียดของความต่าง ของเลนส์ ข้อมูลที่ผมได้รับก็คือว่าเลนส์ในยุคก่อนหน้า AVA เนี่ย เราสามารถวัดได้ละเอียดถึงประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ไดออปเตอร์ ก็แปลว่า สมมุติเลนส์คุณสั้นยาวมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนทีละ ศูนย์จุดสองห้า จาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ ถ้ามากขึ้นนะ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ซึ่ง มันก็ใช้ได้แล้ว แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แปลว่าจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คุณสั้นมากขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์สาม แปลว่าละเอียดกว่าเดิม ยี่สิบห้า เท่าตัว เมื่อเราสร้างเลนส์ที่ละเอียดกว่าเดิมได้ ยี่สิบห้า เท่าตัว ผมว่านี่คือนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงระบบเลนส์ทั้งหมดของโลกเลย เดิมสายตาคุณสั้น สามสิบห้า คุณก็จะใช้เลนส์ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ แต่คราวนี้คุณสั้น สามสิบห้า คุณได้ สามสิบห้า เลย นี่คือ ซุปเปอร์พอดีเป๊ะกว่าเดิม นี่คือเทคโนโลยี นี่คือนวัตกรรม Vision R แปดร้อย ก็คือระบบการวัดที่มีรายละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวเลนส์เนี่ยเป็น liquid หนาบางเปลี่ยน มันเปลี่ยนโดยคุณไม่รู้ตัว คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเปลี่ยน และนี่คือวิธีการวัดเพื่อให้ทำงานกับเลนส์ AVA ที่จะได้ค่าของสายตาที่ละเอียดกว่าเดิม คุณภาพเดิมที่คุณเคยใช้อยู่ในในโลกนี้เป็นอย่างไรต่อไปนี้ มันคือการวัดตัวตัดอย่างแท้จริง แล้วก็ทำได้ถึงรายละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แน่นอนมันดีกว่าเดิมมากจนอาจจะเข้าสู่ขีดสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ ผมผมผมเชิญชวนว่าถ้าคุณอยากจะค้นพบว่าจริงๆแล้วคุณมองโลกได้สวยงามทุกระยะจริงๆขนาดไหนคุณลองไปที่ร้าน Essilor แล้วก็ คุณลองถามหาเลนส์ AVA แล้วคุณจะค้นพบว่า โลกใบใหม่ของคุณสวยกว่าเดิม ครับ